สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะในช่วงของเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ วีคเสาร์อาทิตย์ ที่จะถึงนี้ จนถึงทุกวีคของเดือนเนี้ย ไอ้สักก็เปิดดูดวงส่วนตัวอยู่เนาะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจองคิว ก็ทำพี่น้ำปั่นได้เลย อุ้ยยับ แอดมาที่ ID Line นี้นะจ๊ะ โอเคไหม มาดูกันจะว่า ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Five of Swords 5 ดาบ The Strength Ace of Wands ค่ะ 1 ไม้เท้า The Devil Ace of Pentacles 1 เหรียญ โอเค คนที่คุณคุยนึกถึงนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และธาตุดินมังกรพฤษภกัน บางทีสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะมีความห่างเหินอะไรมาจาก คนที่คุณนึกถึงเนี่ยแหละ ไหมมีการทอดทิ้งอะไรกันมาใช่ไหม แล้วสิ่งที่เขาฝากไว้กับเราเนี่ย มันก็คือความเจ็บปวดรวดร้าวเลยอยู่ดีมีดแทงหลังเฉยเลย แล้วเราก็ร้องไห้แงๆแล้วเขาก็เดินออกไป แล้วไงเสียใจความสัมพันธ์ ที่มัน เราอยากเริ่มต้นอะไรกับคนคนนี้อยากให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอะ เราค่อนข้างเหนื่อยกับเขาเนื่องจาก บางทีพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันดูแบบไถลทะเลือกอะมันดูแบบ อะไรก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีคนที่คุณคุยเนี่ย แต่สมมติว่าเขาก็ไม่ใช่คนปกติอะค่ะคือ เขาจะมี feel ของความแบบดื้อดึงมี feel ของความแตกต่างมี feel ของความแบบดื้อรั้นแบบชอบให้เราเอาใจชอบให้เราแบบทำตามเขาแล้วแบบว่าเขาก็ชินไงกับการที่เราแบบ เอาใจใส่เขาโดยที่แบบบางทีมันไม่เคยทำอะไรให้กับเราอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วสถานการณ์เกิดการ Devil ก็คือ เหมือนก็เรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเข้าไปอยู่ในนั้นอะ แต่มันก็เหนื่อยเหนื่อย เราเข้าไปอ่ะเพราะเรารู้สึกกับเขาไง เราก็เลยเต็มที่ไงเราก็เลยสุดสุดที่สุดเดชเพื่อที่จะแบบว่า หวังว่าแบบมันต้องได้เริ่มต้นนะมันต้องจริงจังมันต้องซีเรียสเพราะเราเอาจริงไงแต่ว่า ทีนี้มันก็ระเหยอ่ะมันดึงเราเข้าไปแต่พอเข้าไปแล้วมันก็เดือดร้อนนะไงไม่รู้มันดูร้อนๆมันดูแบบไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันดูพยายามอะค่ะ ที่ผ่านมาคุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่พยายามกับอีนี่มามากเนื่องจาก เราก็อยากจะให้โอกาสกับสิ่งสิ่งนี้เพราะเราก็คาดหวังว่าอยากจะให้แบบจริงจังให้ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเราตัดเขาได้ไหมแหมความยั่วอะไรของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ค่อยไปไหนหรอก แต่มันก็ เจ็บจนไม่รู้จะเจ็บไงเนาะมันก็เลยอาจจะมีความห่างอะไรกันมาเนื่องจากเขาเองก็ยังคงคอนเซปต์ที่ ก็ยังไม่ชัดเจนกับเราอีกอะอะไรเงี้ย ให้เริ่มแม่งก็ไม่เริ่มมึงก็ยังยั่วยวนหรือบางทีอะ แม่งเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาให้ได้พิจารณานั่นแหละแล้วเราก็อยู่ในเนี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงวะ คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงเนาะ คนดูนึกถึงแหละ ที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Cups ค่ะ1ถ้วย Five of Wands 5ไม้เท้า The Lover The Death Nine of Wands 9ไม้เท้า ไอ้สมมติว่าไม่ได้มีการคุยกันหรอกค่ะมันเป็นอารมณ์ของความหยุดอะไรกันแล้วเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่มันมีเรื่องของมือที่สามมันมีเรื่องของคนอื่นๆเข้ามาแทรกแซงมันมีเรื่องของความแบบโชว์เสน่ห์ใช้เสน่ห์ในการแบบว่า เอาคนรอบตัวแม่งเข้ามาจังเลยอะไรเงี้ยแล้วบางทีอ่ะมันเหนื่อย ที่แบบจะต้องสู้หรือพยายามเพื่อให้แบบว่าเราได้ครอบครองคนคนเนี้ย อยากมีรักที่ดี แต่แม่งก็มีประเด็น หมายถึงคุณนะอยากมีรักที่ดีแต่ว่า มันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างหลุดจึงทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไป บางทีอาจเป็นไปได้นะที่ว่าคนที่คุณนึกถึงตอนเนี้ย คือเขาก็มีความรู้สึกอะไรกับคุณเนี่ยแหละค่ะ The Lover เกิดขึ้นให้สมมติว่าเขาก็รู้สึกกับคุณนะต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะจบไปอ่ะ เขายังรู้สึกกับคุณอยู่ แต่พอปัญหานี้เกิดขึ้นในสมมติว่าเขาดูแม่งไม่ค่อยแบบ ไม่เคลียร์ให้จบด้วยนะ หรือบางทีแบบ อาจจะกัน อาจจะแบบ ปัดความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะทั้งๆที่ก็รู้สึกอยากคุยหรือบางทีนะ คือพอมันเป็นประเด็นที่ว่าห่างเหินออกมามันทำให้แบบว่า จะพูดจะคุยอะไรกันนะมันไม่ค่อยมีอารมณ์อยากคุยในเรื่องนั้นอะ จะออกมาในแง่ของความแบบ ไม่ได้ happy หรือออกมาในทิศทางที่แบบว่าตกลงกันรู้เรื่องอะ ซึ่งเขาเองก็ดูแบบว่า รู้อยู่แหละว่าตอนนี้มันมีประเด็น ต่อให้คิดถึงแค่ไหนอะความสัมพันธ์แม่งก็จบอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วแม่งก็ดูระแวดระวังดูแบบ แล้วกูต้องยังไงวะอะไรเงี้ย รู้อยู่ว่าถ้าคุย หรือทักทายไป มันก็ต้องมีเรื่องราวแน่นอนอะเพราะมันจบแล้วจริงๆคือบางทีแบบว่ามันจากกันด้วยความเสียใจอะคุณเองก็เสียใจว่าคุณก็คงไม่มีอารมณ์ที่จะคุยกับเขาขนาดนั้นอะ จะมาหนึ่งถ้วยอะไรตอนนี้ ไอ้หนังไก่ยังไงต่อ อันนี้สามมึงก็ใจเย็นๆสิ ใจร่มๆเนาะอ่านให้ดูสิสถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนสิงหาคม66เป็นไงมา Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Moon Six of Cups 6ถ้วย Seven of Swords 7ดาบ หนักอยู่แหละที่ผ่านมาแต่พอในเดือนสิงหาคมเนี่ยสามองว่า ตัวคุณมันยิ่งกว่ากาสลองสองปีผสมกันอีกอะมันจะเป็น feel แบบยังไงก็ไม่รู้เราอะ ทำตัวนิ่งๆรู้คุณค่าของตัวเองนะแต่บางทีก็แบบว่ามีความมั่นๆหรือว่าทำตัวเฉิดฉายมีเสน่ห์แต่จริงๆก็ยังมั่นคงกับเขาอะไรเงี้ยบางทีเรารอคอยใช่ไหมที่อยากจะให้คนคนนี้กลับมา ในใจเรายังคงมีความนึกถึงคนคนนี้อยู่ต่อให้ภายนอกนะคุณอาจจะแสดงออกในแง่ของความแบบว่า ฉันเริ่มต้นกับชีวิตฉันนู่นนี่นั่นฉันจะสวยขึ้นฉันจะหล่อขึ้นฉันจะไปทำอะไรตาม passion อะไรของฉันต่างๆแต่เอาเข้าจริงๆสมมติว่าคุณมีอะไรในใจอยู่ คุณมีแผนอะไรบางอย่างอยู่ ความ The Moon เกิดขึ้น ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรอะเหมือนใสๆแต่จริงๆก็คือนั่งรอ ให้เขากลับมาง้อหรือเปล่าเนี่ยเราอะ แล้วถามว่า มันมีโอกาสที่คนที่คุณนึกถึงหรือห่างเหินกันไปมีโอกาสกลับมาง้อไหมสมมติว่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณน่ะหรือบางทีมันเป็นฟีลประมาณว่า คุณพยายามจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองหรืออยู่กับตัวเองแต่มันก็ยังมีอารมณ์ของความที่ยังนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆหรือคนเก่าๆเนี้ยว่าแบบมันก็น่าจะดีเนาะ คือจริงๆถ้ากลับมาคุยกันดีๆอ่ะมันก็ยังคงดี ได้อยู่ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย ในใจเราดูแอบอะเราดูแอบซ่อนอารมณ์ความนึกถึงคนคนนี้อยู่ แต่แสดงออกในแง่ของความแบบมั่นใจอยู่กับตัวเองแล้วก็รู้คุณค่าของตัวเองคือเขาเรียกอะไรว่า ไม่ทำให้เขารู้ว่าเราต้องการเขาขนาดนั้นอ่ะ แต่ก็นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยแบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูมีแผนการชั่วร้ายว่าแบบมึงจะยังไงปะล่ะหรืออะไรเงี้ยคือสมมติว่าคุณ สิ่งที่คุณแสดงออกอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดจริงๆอ่ะคุณใจฟิลปะ จริงๆก็อยากกลับไปคุยกับเขาแหละ ดูสิ คนที่ชาวธาตุลมไปถึงกลุ่มนึกถึงอะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนสิงหาคม66เป็นไงมา Queen of Cup ราชินีถือถ้วย Six of Swords 6 ดาบ Eight of Swords 8 ดาบ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Three of Cups 3 ถ้วย เอาเถอะ ในสมองว่าที่ผ่านมามันเป็นเหตุของความที่ว่า มันต้องเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ แล้วถ้ามันจะคุยกันนะช่วงนั้นอ่ะ มันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี แต่พอเดือนสิงหาคมเนี่ยพอมันมีการแบบนิ่งๆกัน ไปใช้ชีวิตอะไรกันบ้างนู่นนี่นั่นไอ้นี่ก็ทำหาอะไรไม่ได้แล้วคือแปดดาบบางทีก็เหมือนทำตัวไม่ถูกกับสถานการณ์เหล่านี้ทั้งๆที่คุณเองก็เป็นคนที่เขาแบบ ที่เขาก็ยังมีเยื่อใยแล้วเขาก็รักอยู่อ่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่น่ารักกับเขาอ่ะ แล้วถ้าเขาไม่เอาคุณแล้วมันจะยังไง คือแบบถ้าคุณจะไปจริงๆ แล้วเขาจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันกลับกลายเป็นคนคนเนี้ย ความเครียดอะมาลงที่คนคนนี้เพราะเขาเหมือน ถ้าเขาจะกระทำอะไรมากขึ้น คุณจะโอเคกับเขาปะล่ะแต่คือไอ้สมมติว่า คนคนนี้ดูจะพยายาม ให้สถานการณ์มันดีกว่านี้เพื่อที่จะหาเรื่องในการเข้าไปง้อไปขอโอกาสจากคุณใหม่อ่ะ เพราะการที่เขาอยู่กับตัวเองมันเหมือนพอไม่มีคุณอะคนคนนี้ก็ดูมืดแปดด้าน เหมือนกันนะ ให้สมมติว่ายังไงเขาก็ต้องการคุณอะ ยังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตกับเขา รู้สึกดีกับเขาพูดคุยกับเขาแบบ ไม่เกลียดเขาอ่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่แคร์เขาและดีกับเขามากๆเลยแหละ ทำตัวไม่ถูกเลยไอ้ห่า อยากขอโอกาสว่าสั้น แล้วก่อนหน้านี้มึงเป็นสิงโตทำไม ก่อนหน้านี้มึงดื้อทำไมก่อนหน้านี้ ทำให้มันดีๆหน่อยก็ไม่ได้ กูต้องกลายร่างเป็นกี่ร่างก่อนเนี่ยเพื่อมึงเลยเนี่ย พายบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมนะมา Nine of Cup ค่ะ9ถ้วย Page of Cup เด็กถือถ้วย Three of Wands 3ไม้เท้า Love yourself We shall meet again Lucky in love จ้ะ Abundance You are ready ค่ะแล้วก็ If you believe เกินเรื่องเกินราวแล้วเนี่ย บางทีนี่แม่งต้องแบบ มันต้องจนมุมอ่ะ มันต้องหาทางออกกับชีวิตไม่ได้มันต้องแบบไม่มีคุณอยู่ซะบ้าง ให้แม่งแบบหดหู่หัวใจอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาสามารถว่าคุณใช้เวลาหรือ เอาพลังงานของคุณเนี่ยไปทุ่มเท ก็แม่งเยอะอ่ะ ไพ่ก็เลยว่าโอเคตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นฟีลที่ว่าคุณต้องรักตัวเองหรือว่าเอาความสุขอ่ะ มาใส่ตัวเองบ้างนะ บางทีความใจดีอะไรของเราเนี่ยมันดูแบบ โดนเขาดึงไปหมดเลย จนเราลืมที่จะโฟกัสตัวเรา อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ทำนะ รักษาสุขภาพรักษาจิตใจอะไรตัวเองสักนิดนึงบางทีคุณกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยอาจจะมีความรอคอยอะไรบางอย่างอยู่คือแม่งเจ็บก็จริงนะแต่ก็รู้สึกว่าเสียใจก็จริงนะไม่โอเคก็จริง แต่มันมีความห่วงใยหรือมันดูยังรักอยู่อะ และที่ผ่านมาที่คุณทำไปสมมติว่ามันด้วยความรู้สึกอะที่มันทำแบบเนี้ย และการจากไปมันไม่ได้หมายความว่าจะหยุดรู้สึกไง ซึ่งอีเนี่ยอีคนที่คุณคุยอะ เขาอยากจะขอโอกาสจังเลย หวังว่าแบบจะได้เจอกันอะไรเงี้ยซึ่งไอ้สมมติว่าถ้าคนคนนี้อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณหรืออยากจะง้อคุณนะไอ้สมมติว่าคุณก็พร้อมที่จะเจอเขาหรือว่าพร้อมที่จะพูดคุยกับเขานะ ถ้าคุณเชื่อ มันจะเกิดเหตุที่คุณจะ lucky love แล้วคุณจะโชคดีในความรักแล้วหลังจากที่คุณรักตัวเอง การที่คุณ เปรียบเทียบสถานการณ์ได้เลยก่อนหน้านี้เราทำดีกับเขาขนาดไหนเราโฟกัสแต่เขาแบบสุดพลังอะ คนคนนี้กลับได้ใจและไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นแต่พอหลังจากที่คุณรักตัวเองและโฟกัสตัวเองเรารู้คุณค่าของตัวเอง คนคนนี้ค่ะ จะต้องกลับมาหาเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เพราะเขารู้ว่า เขาต้องพยายาม เพื่อไม่ให้สูญเสียคนที่ดี คนที่มีคุณค่าอย่างคุณไป โอเคไหม Abundance ความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดรอคุณอยู่ ยิ่งคุณ happy ยิ่งคุณมีความสุขกับตัวคุณเองไอ้นี่จะยิ่งอยากได้คุณไอ้นี่จะยิ่งรู้คุณค่าของคุณไปอีกเขาจะไม่อยากสูญเสียคุณจริงๆโชคเข้าข้างคุณแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องแคร์อะไรเขาเยอะนะพอรักตัวเราเองเนี่ยการที่เราจะมาเจออะไรเขาหรือเขาอยากจะพูดอะไรกับเราอ่ะ มันต้องมีความแบบสเปซหรือให้ข้อกำหนดอะไรกับคนคนนี้บ้าง อย่างที่บอกค่ะเราใจดีกับเขามากๆเขาได้ใจอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะรักหรือมันจะรู้สึกอะไรกับเราก็เถอะแต่มันต้องคิดนิดนึงว่าแบบว่า มึงไม่ใช่ทารกเนาะที่จะต้องดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู จับแม่งมาปรับทัศนคติ mindset มั่งนะคะคือแบบ ไขสมองแม่งออกมาดูดิแม่งมีไหมหรือว่ามันเป็นอะไรข้างในมันมีลูกออสเหรอหรือยังไง <laughs> เนี่ยคุณไม่ห้ามไม่สั่นเลยดูดิมาดูข้อความจากเขาถึงธาตุลมดิ การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ฉันบอกคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน สารแหน่นักนะต่อฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ อยู่ทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้ว โอ้โห <laughs> นี่มึงรักกูเนาะมึงรักกูมึงทำกูได้ขนาดนี้ กูเลยอยากจะไหว้มึงจังเลยอยากจะจับมึงขึ้นหิ้งแล้วบูชาจริงๆทำลายกูได้ขนาดนี้บอกรักกูเขาอยากจะบอกคุณนะว่าการที่อยู่กับคุณน่ะมันคือทั้งหมดที่เขาต้องการเลยนะเพราะว่าแบบ ความใจดีความน่ารักความเอ็นดูเอ็นใจที่แบบคุณมอบให้เขามันช่างเติมเต็มชีวิตเขาให้แบบเขากลายเป็นสิงโตเชื่องตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยซึ่งแบบ <laughs> แม่งมีความสุขอยู่คนเดียวอะคือคนที่เหนื่อยแม่งก็คือคุณไงแต่แบบว่า นิดนึงเขาก็อยากจะบอกว่ามันน่ะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็ได้ที่ผ่านมาที่แบบว่า เรายังแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปไม่ได้หรือฉันยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรขนาดนั้นแล้วเราอยู่นะตรงนั้นแล้วคุณก็ไม่โอเคกับสิ่งสิ่งนี้มันน่ะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่แบบว่าเราจะมาแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกันหรอกอะไรอย่างเงี้ย ถุยข้ออ้างไร้สาระ มึงมันเอาแต่ตัวเองมึงมันเอาแต่ใจมึงมันดื้อไง มึงมันแบบพอแบบ ทำอะไรนี่ต้องให้ได้ดั่งใจต้องให้ได้แบบที่ต้องการอะไรเงี้ยอะไรนี้อะไรหน่อยก็แบบนู่นนี่นั่น เหตุผลขั้นสุดแต่เขาก็อยากจะบอกคุณว่า ฉันก็พบคุณบ่อยในความฝันของฉันเลยนะ เสือก ใครมึงฝัน ใครให้มึงมาเจอกูในฝันก่อน แน่จริงมาเจอกูตัวต่อตัวก็ได้มึงไม่ต้องมาฝันกูบ่อยแล้วฝันกูบ่อยแล้วไงมึงจะถูกหวยไหมหรือยังไง บ้านมึงจะแบบใหญ่ขึ้นปะหรือยังไงก็คือเป็นไรอ่ะ ไอ้นี่มันก็โหยหวนคือไอ้แต่ก็ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเจอในรบกวนช่วยหยิกหัวนมให้ทีนึงแล้วก็ จับมันมา ปรับทัศนคติถุยพอดีก่อน <laughs> ใครยังพูด จับเขามาปรับทัศนคตินิดนึง ให้แม่งเลิกดื้อนิดนึงนะแต่เขาก็บอกว่าเขาทำผิดพลาดไงเขาทำผิดพลาดอยู่แล้วตอนนี้เขาก็กำลังรับผลของมันอยู่เธอเข้าใจเราหน่อยได้ปะ ความน่ารักของเธออะความเป็นแม่พาแม่ใจของเธออะเธอเข้าใจเราหน่อยได้ไหมเธออย่าเพิ่งโกรธเราเลยได้ปะเราอาจจะทำให้เธอเจ็บปวดรวดร้าวหัวนมอะไรบ้างแต่แบบ เราก็ผิดไปแล้วไง <laughs> แล้วก็แบบ หยุดทำให้เรารักมากกว่านี้ได้แล้ว โอ้โห ไอ้นี่แม่งเวิร์นมากเลยแต่ก็รู้สึกว่า อะไรวะทำผิดแล้วก็เสือกมาห้ามให้กูแบบ ห้ามให้มึงรักกูอีกอะไรเงี้ยเป็นอะไรก่อน ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ แค่รู้สึกว่าไอ้จากงงๆกับคนที่คุณคุยอะคือ สรุปคุณผิดป่ะหรือไง คุณก็ไม่ได้ผิดนะ แต่เขาก็รู้ว่าเขาทำผิดแล้วเขาก็กำลังรับผลของมันผิดอยู่แต่แบบคุณก็อย่าทำให้เขาแบบมามีอิทธิฤทธิ์อะไรเงี้ยอย่ามามีอิทธิฤทธิ์ในตัวเขาได้ไหมซึ่งแบบ คุณทำอะไรอะคุณก็ไม่ได้ทำอะไรไง คุณก็ดีกับเขาไง แล้วมึงเป็นอะไรก่อนเนี่ยมึงเป็นอะไร ให้พบในฝันก็แล้วพบอะไรก็มาเจอตัวตัวกันมา ให้มันแน่ๆหน่อยมึงอะ อย่ามาทำเป็นพูดเว่นเวอร์อารัมภบท ตบให้ฟันแตกเลย <laughs> โอ๊ย มาดูสิ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีดวงกระจกองธาตุลม พลูโตพิจิกค่ะพิจิกราศีมีนทรราศีพฤษภ เออธาตุดินมังกรพฤษภกันเวอร์โกราศีกันขออีกใบดิ เนปจูนราศีมีนขออีกใบ ไอ้ ช่างมัน มังกรพฤษภกันมีน พิจิก โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจให้สาด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสาวขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะสลังเฮโยโอเคไหมเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย